สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับเวกเตอร์ ในเนื้อหาเรื่องเวกเตอร์นั้นมีอสมการที่สำคัญอยู่หลายอสมการ ในคลิปนี้ก็จะแนะนำ2อสมการพร้อมข้อพิสูจน์ อสมการสามเหลี่ยมนะ ขนาดของเวกเตอร์ u บวก v น้อยกว่าหรือเท่ากับ ขนาดของเวกเตอร์ u บวกขนาดของเวกเตอร์ v อสมการที่2ที่จะแนะนำให้ในคลิปนี้ก็คือ อสมการของ3เวกเตอร์ ขนาดของเวกเตอร์ u ลบ v คูณกับขนาดของเวกเตอร์ w น้อยกว่าหรือเท่ากับ ขนาดของเวกเตอร์ v ลบ w คูณกับขนาดเวกเตอร์ u บวกด้วย ขนาดของเวกเตอร์ w ลบ u คูณกับขนาดของเวกเตอร์ v นะสังเกตดูว่าสูตรลักษณะนี้เนี่ยเขียนในลักษณะของ นะตำราเรียกว่า cyclic นะ u v w นะก็ v w u นะอันนี้คือ w u v เห็นไหม สังเกตง่ายๆว่าเริ่มต้นด้วย u ลบ v คูณขนาด w นี่ v นี่ w ก็มา v ลบ w คูณขนาดของ u ตัวนี้ w นี่ u ก็มาพจน์ถัดไป w ลบ u เนี่ยคูณด้วยขนาดของ เวกเตอร์ v ในคลิปนี้เราก็จะมาพิสูจน์กัน2อสมการ เนื้อหาในชั้นเรียนนะระดับม.ต้น นะหรือม.ปลายก็จะเรียนเกี่ยวกับ เวกเตอร์ใน2มิตินะ เพราะในที่นี้ก็ให้ uv เป็นเวกเตอร์ใน R2 ก็คือระนาบ xy เวกเตอร์ u เวกเตอร์ v นะขนาดของมันนะ u 1กำลัง2บวก u 2กำลัง2แล้วก็ถอด root นี่คือขนาดเวกเตอร์ u อันนี้ก็เป็นขนาดเวกเตอร์ v u v นะอันนี้คงเรียนในชั้นม.ปลาย ขนาดของเวกเตอร์ u กำลัง2อันนี้ถอด root ไปแล้วก็ เหลือตัวนี้นะก็กลายเป็น u u นะ u v นะ ในชั้นม.ปลายนะเขาบอกว่าเท่ากับขนาดของ u คูณขนาดของ v คูณ cos เซตานะมุมระหว่างเวกเตอร์ ค่าสมบูรณ์ของ u v นี่ค่าสมบูรณ์นะ ขนาด u ขนาด v เป็นตัวเลขบวก ตัวนี้ก็ขนาด u คูณขนาด v เฉยๆ ตัวนี้เป็น absolute cos นะค่าสมบูรณ์ของ cos น้อยกว่าหรือเท่ากับ1นะหายไปละ นะเพราะฉะนั้นนะ ค่าสมบูรณ์ของ u v น้อยกว่าหรือเท่ากับขนาดของ u คูณขนาดของ v อันนี้คือเวกเตอร์ใน R2 ต่อไปเราจะพิสูจน์อสมการสามเหลี่ยมนะ ตอนนี้ก็เป็นตัวอย่างใน R2 นะบนระนาบ xy เฉยๆ ขนาดของ u บวก v ยกกำลัง2เนี่ยมันคือเวกเตอร์2ตัวนี้ dot กัน dot กันก็กระจายสูตรออกมานะ u u u v v u บวก v v u u ขนาด u กำลัง2นะ v u ก็สลับที่ได้นะเป็น u v อันนี้ก็กลายเป็นขนาด v กำลัง2ตัวนี้กลายเป็น 2u v เนี่ย เมื่อกี้เราพิสูจน์ไปแล้วนะ ค่าสมบูรณ์นะ ของ u v น้อยกว่าหรือเท่ากับขนาดของ u คูณขนาดของ v นะแต่จากบรรทัดนี้เข้าใจง่ายนะเพราะว่า u v จะเป็นบวกหรือลบก็ตามนะ พอมองเป็นค่าสมบูรณ์ปุ๊บมันก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ เสร็จแล้วก็มาอ้างผลอีกครั้งหนึ่งว่าค่าสมบูรณ์ของ u v น้อยกว่าหรือเท่ากับ ขนาด u คูณขนาด v ตัวนี้ก็มองเป็นนะ ขนาดของ u บวกขนาดของ v ทั้งหมดยกกำลังสองละ นะถอดรูททั้งสองด้านก็เลยได้อสมการสามเหลี่ยมนะในเนื้อหาของ เวกเตอร์นะ ขนาดของเวกเตอร์ u บวก v น้อยกว่าหรือเท่ากับ ขนาดของ u บวกขนาดของ v อันนี้เป็นการพิสูจน์ใน R2 นะหรือเวกเตอร์บนระนาบ2มิติ ต่อไปเวกเตอร์บนระนาบ3มิตินะ ก็มีพิกัด3ตัวนะ เวกเตอร์ u เวกเตอร์ v ขนาดของเวกเตอร์ u ก็กลายเป็น u 1กำลัง2บวก u 2กำลัง2มีอีกพจน์หนึ่ง u 3กำลัง2นะ u v ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้ใน r2 นะแต่ว่ามีพจน์นี้เพิ่มขึ้นมาบวก u 3คูณ v 3ขนาดของ u ยกกำลัง2นะ ยกกำลังตัวนี้ก็ได้เป็น u 1กำลัง2 u 2กำลัง2 u 3กำลัง2บวกกัน มันก็ตรงกับ u u ทำนองเดียวกันนะ u v เท่ากับขนาดของ u คูณขนาดของ v คูณ cos เซตา เหตุผลเหมือนกันเลยนะ ค่าสมบูรณ์ของ u v จะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับขนาดของ u คูณขนาดของ v นะ r2 r3 นะ พิสูจน์ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นเวกเตอร์ใน 3 มิติแล้วนะ แกน x แกน y แกน z เป็นไปตามกฎมือขวา เวกเตอร์ u OA เวกเตอร์ v OB นะ ข้อพิสูจน์นั่นนะถ้าดูให้ดีก็คือ Copy มาจากหน้าเมื่อตะกี้นะ Copy มาเลยนะอ่ะมาอ่านซ้ำอีกทีก็ได้ เริ่มต้นนะขนาดของเวกเตอร์ u บวก v ทั้งหมดยกกำลังสองใช้บทนิยามครั้งหนึ่งเวกเตอร์ 2 ตัวนี้ dot กัน กระจายออกมา u u u v v u v v บวกกัน 4 พจน์ u u คือขนาดของ u ยกกำลังสองเนี่ย v u กับ u v มันเท่ากัน v v ก็คือขนาดของ v กำลังสอง อันนี้ก็กลายเป็น 2 เท่าของ u v u v อาจจะเป็นบวกหรือลบก็ได้ แต่เป็นค่าสมบูรณ์ปุ๊บเนี่ยมันต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับเห็นไหม เปลี่ยนจาก u v เฉยๆเป็นค่าสมบูรณ์ของ u v ละ เมื่อกี้เราพิสูจน์ไว้แล้วว่าค่าสมบูรณ์ของ u v น้อยกว่าหรือเท่ากับ ขนาดของ u คูณขนาดของ v นะจากบรรทัดนี้ก็เนี่ยตรงกับสูตรท่องจำนักเรียนม.ต้น a กำลังสองบวก 2ab บวก b กำลังสองเห็นไหมนี่คือ a นี่คือ b ถอดรูททั้งสองข้างก็เลยได้อสมการสามเหลี่ยมในเนื้อหาของ เวกเตอร์ นะในที่นี้ก็เป็นลักษณะพิสูจน์โดยใช้เนื้อหาเวกเตอร์นะ มีการอ้างคุณสมบัตินะเวกเตอร์ u u ขนาด u กำลังสอง มีการอ้างคุณสมบัติว่านะค่าสมบูรณ์ของ u v น้อยกว่าหรือเท่ากับ ค่าสมบูรณ์ u คูณค่าสมบูรณ์ v นะคล้ายๆกับเนื้อหา นะ จะยากสักนิดหนึ่งนะคือต้องเรียนเนื้อหาเวกเตอร์แล้ว เรียนคุณสมบัติเกี่ยวกับ เวกเตอร์ dot กันนะมุมระหว่างเวกเตอร์ทำนองนี้ การพิสูจน์อสมการสามเหลี่ยมนะในเนื้อหาเวกเตอร์ ใน 2 มิติหรือ 3 มิตินั้นนะมีแนวคิดอีกแบบหนึ่ง อันนี้นะอ้างมาจากนะ ยูคลิดเล่มที่ 1 Proposition 20นะฟังชื่อไม่คุ้นเคยนะแต่ตัวข้อความคุ้นเคยแน่นอน ด้าน 2 ด้านของสามเหลี่ยมรวมกันยาวกว่าด้านที่ 3 คุ้นเคยแล้วนะ ด้าน 2 ด้านของรูปสามเหลี่ยมรวมกัน ยาวกว่าด้านที่ 3 ใน 2 มิตินะ OP เวกเตอร์ U OQ เวกเตอร์ V นะเราก็ต่อ P มาที่ R นะ ขนานและเท่ากับ OQ มันก็กลายเป็นเวกเตอร์ V เพราะฉะนั้น เวกเตอร์ตัวนี้ก็คือเวกเตอร์ U บวก V ความยาวด้านนี้ก็เป็นขนาดเวกเตอร์ u ความยาวด้านนี้ก็เป็นขนาดเวกเตอร์ v ความยาวด้านนี้เป็นขนาดของเวกเตอร์ u บวกเวกเตอร์ v นะใช้ Euclid Book 1 Proposition 20 ด้าน 2 ด้านของรูปสามเหลี่ยมรวมกันต้องยาวกว่าด้านที่3นะก็ขออธิบายแบบนี้นะ ไม่อ่านหนังสือให้ฟัง 6 บรรทัดอะนะ2มิติกับ 3 มิติเหมือนกันนะมีเวกเตอร์ก็วาดรูปสามเหลี่ยมกำกับได้นะ อ่ะมาดูวิธีวาดรูปสามเหลี่ยมกันนะ เดิมเรามี OA เป็นเวกเตอร์ U นะ มี OB เป็นเวกเตอร์ V แล้วก็ลากเส้นจากจุด A นะขนาน และยาวเท่ากับ OB มาที่เวกเตอร์ C เพราะฉะนั้น AC กับ OB เท่ากันมันก็คือเวกเตอร์ V ทั้งคู่เลย ลากเส้นทะแยง OC เวกเตอร์ตัวนี้ก็คือเวกเตอร์ U บวก V นะ มันก็ประกอบกันเป็นรูปสามเหลี่ยม OAC ความยาวด้านนี้ คือขนาดเวกเตอร์ U ความยาวด้านนี้คือขนาดเวกเตอร์ V ความยาวด้านนี้คือขนาดเวกเตอร์ U บวก V นะอ้าง Euclid Book 1 Proposition 20นะจำข้อความดีกว่านะ ด้าน 2 ด้านของรูปสามเหลี่ยมบวกกันยาวกว่าด้านที่ 3 ก็เลยได้อสมการสามเหลี่ยมแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะ 2 มิติหรือ 3 มิติพิสูจน์เหมือนกันเลยนะเพียงแต่ว่าไม่ได้อ่านหนังสือให้ฟัง6บรรทัดนะ อธิบายประกอบภาพไปนะ ใช้ proposition 20 ง่ายกว่า แล้วทำไมต้องพิสูจน์แบบยาก นะเมื่อกี้พิสูจน์แบบยากไปอ้างคุณสมบัติ u v นะมุมระหว่างเวกเตอร์ นะ ขนาดเวกเตอร์นะใช้ ด้าน 2 ด้านรูปสามเหลี่ยมยาวกว่าด้านที่ 3 ง่ายกว่าต้องเยอะนะ ต้องมีเหตุผลนะมาฟังเหตุผลกัน ในการเรียนขั้นสูงขึ้นนะในการเรียนขั้นสูงขึ้นนะ พอใน 4 มิตินะ วาดรูปไม่ได้แล้ว4มิติวาดรูปมองไม่เห็นละนะใน 2 มิติวาดรูปแล้วมองเห็นมุมนะ3มิติเมื่อกี้ก็วาดรูปให้ดูแล้วยังมองเห็นมุมระหว่างเวกเตอร์อยู่ แต่พอ 4 มิติ 5 มิตินะ ในการเรียนระดับปริญญาตรีเขาจะมีเนื้อหาอีกหนึ่งเนื้อหาในเรื่องเวกเตอร์ก็คือ inner product space นะ เพราะพอมาในเนื้อหานี้เนี่ยนะจะไปอ้าง ด้าน 2 ด้านของรูปสามเหลี่ยมรวมกันยาวกว่าด้านที่ 3 ไม่ได้แล้ว ต้องมาในทิศทางนี้นะเพราะในเนื้อหาขณะนี้นะเราจะพิสูจน์อสมการสามเหลี่ยม ใน Rn แล้วนะ R2 R3 พิสูจน์ให้ดูแล้วนะใน 2 มิติใน 3 มิติพิสูจน์ให้ดูแล้ว ตอนนี้ใน 4 มิติ 5 มิติ n มิติใดๆเนี่ยจะพิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งหนึ่ง ใน n มิติเวกเตอร์ u คือ u1 u2 ถึง un เวกเตอร์ v คือ v1 v2 ถึง vn บทนิยามขนาดเวกเตอร์เหมือนเดิมเนี่ย u1 กำลัง2 u2 กำลัง2ถึง un กำลัง2บวกกันและถอดรูท u v บทนิยามเหมือนเดิมนะ u1 v1 u2 v2 un vn นะ คูณกันแล้วก็เสร็จแล้วก็บวกกัน ขนาดของ u กำลังสองเหมือนเดิมเลย u u นะเพียงแต่ว่านะตอนนี้ต้องอ้าง นะอสมการนะ คอชีนะ อสมการคอชีนั่นนะบันทึกคลิปไว้ให้ดูแล้วนะเข้าไปดูใน playlist ได้เลย นะอยากเห็นข้อพิสูจน์ก็ไปดูใน playlist นะ ในที่นี้ขออ้างเอามาใช้ละ นะโดยอสมการโคชีนะ u1 คูณ v1 บวก u2 คูณ v2 บวก un คูณ vn นะค่าสมบูรณ์นะทั้งหมดยกกำลังสอง น้อยกว่าหรือเท่ากับนะ ผลคูณของ u1 กำลังสองบวก u2 กำลังสองบวก un กำลังสองอีกพจน์หนึ่งก็ v1 กำลังสอง v2 กำลังสองบวกถึง vn กำลังสอง นะ ทางด้านนี้นะมันก็คือ u v นะ มีค่าสมบูรณ์แล้วก็ยกกำลังสอง ทางด้านนี้คือ ขนาดของ u ยกกำลังสอง ตัวนี้ก็เป็นขนาดของ v ยกกำลังสอง นะถอดรูทตลอดก็เลยได้ นะ absolute ของ u v น้อยกว่าหรือเท่ากับขนาดของ u คูณขนาดของ v นะในที่นี้นะ เราใช้อสมการโคชีนะ จะมาอ้างนะ absolute cos น้อยกว่าหรือเท่ากับ 1 ไม่ได้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้มันอยู่ใน Rn นะ4มิติ 5 มิตินะต้องผ่านมาทางอสมการโคชี นะส่วนการพิสูจน์นะอสมการสามเหลี่ยมนะ ถ้าดูคลิปนี้จะเห็นว่าอันนี้คือการ Copy มาครั้งที่ 3 แล้วนะ ข้อความเนี้ยนะตอนพิสูจน์ใน 2 มิติก็หน้านี้แหละนะ ใน 3 มิติก็หน้านี้แหละนะ ใน n มิติ Copy มาเลยนะ เพราะเราก็สามารถพิสูจน์อสมการสามเหลี่ยมในเนื้อหาเวกเตอร์ได้นะ ค่าสมบูรณ์นะกลายเป็นขนาดเวกเตอร์เห็นไหม ถ้านักเรียนม.4 นะสมการสามเหลี่ยมมันค่าสมบูรณ์ของตัวเลข ตอนนี้เป็นขนาดของเวกเตอร์ u บวก v น้อยกว่าหรือเท่ากับขนาดเวกเตอร์ u บวกกับขนาดของเวกเตอร์ v ต่อไปเป็นการพิสูจน์อสมการของ3เวกเตอร์ ให้ u v w เนี่ยเป็นเวกเตอร์ใดๆ3ตัว จะได้ นะอสมการนี้นะขนาดของเวกเตอร์ u ลบ v คูณกับขนาดของเวกเตอร์ w น้อยกว่าหรือเท่ากับ ขนาดของเวกเตอร์ v ลบ w คูณกับขนาดเวกเตอร์ u บวกกับ ขนาดของเวกเตอร์ w ลบ u คูณกับขนาดของเวกเตอร์ v ในภาพนี้ก็ OP เวกเตอร์ u เนี่ย OQ คือเวกเตอร์ v OR คือเวกเตอร์ W 3เวกเตอร์ใดๆนะจะอยู่ใน R2 R3 หรือ Rn ก็ได้เนี่ยจะได้อสมการของ3เวกเตอร์ตัวนี้เป็นจริง กรณีเวกเตอร์ W เป็นเวกเตอร์0เนี่ยเรามาดูเงื่อนไขนี้กันนะ นี่คือขนาดเวกเตอร์คูณกันเป็นเลขบวกหรือ0อันนี้คือขนาดของเวกเตอร์คูณกันเป็นบวกหรือ0เพราะฉะนั้น อสมการตัวนี้ก็เป็นจริง ต่อไปเราก็มองว่า0ตัวนี้ก็คือ นะขนาดของเวกเตอร์ u ลบ v คูณกับขนาดเวกเตอร์0 u กับ u ลบเวกเตอร์0ก็ขนาดเท่ากัน v กับเวกเตอร์0ลบ v ก็ขนาดเท่ากันก็แปลว่าอสมการตัวนี้เป็นจริงด้วย นะก็แปลว่าถ้า w เป็น0เป็นเวกเตอร์0อสมการนี้ก็เป็นจริงเนี่ย ในทำนองเดียวกันนะถ้า u เป็นเวกเตอร์0อสมการนี้ก็จริง v เป็นเวกเตอร์0อสมการนี้ก็จริงนะเราก็เลยใช้ภาษาตำรากันนะ WOLG นะแปลเป็นไทยก็ โดยไม่สูญเสียสาระสำคัญของกรณีทั่วไป เราสามารถสมมุติให้ เวกเตอร์ u เวกเตอร์ v เวกเตอร์ w ไม่เป็นเวกเตอร์0ให้เวกเตอร์ u ตัวใหญ่เท่ากับนะ สเกลาคูณเวกเตอร์นะแต่เขียนเป็นเวกเตอร์ u หารด้วยตัวเลขนะ เวกเตอร์ u ตัวเล็กหารด้วยขนาดของเวกเตอร์ u ตัวเล็กยกกำลังสอง เวกเตอร์ v ตัวใหญ่เท่ากับเวกเตอร์ v ตัวเล็กหารด้วยขนาดของมันยกกำลังสอง เวกเตอร์ w ตัวใหญ่เท่ากับเวกเตอร์ w ตัวเล็กหารด้วยขนาดของมันยกกำลังสอง จากเวกเตอร์ u ตัวนี้นะขนาดของเวกเตอร์ u ยกกำลังสอง ก็เลยกลายเป็นพจน์นี้ยกกำลังสองเนี่ยขนาด u เห็นไหมขึ้นมาข้างบนแล้วก็กลายเป็นขนาดของ u กำลังสอง ข้างล่างเดินกำลังสองแล้วก็กลายเป็นกำลังสี่ตัดกันก็เหลือ1ส่วนขนาดของ u กำลังสอง ในทำนองเดียวกัน นะขนาดของเวกเตอร์ v ตัวใหญ่กำลังสองก็เท่ากับ1ส่วนขนาดเวกเตอร์ v ตัวเล็กยกกำลังสอง ขนาดของเวกเตอร์ w ตัวใหญ่กำลังสองก็เท่ากับ1ส่วน นะขนาดของเวกเตอร์ w ตัวเล็กยกกำลังสอง ขนาดของเวกเตอร์ยกกำลังสองก็คือตัวมันเอง dot กัน ในที่นี้เวกเตอร์ในที่นี้คือ u ตัวใหญ่ลบด้วย v ตัวใหญ่นะ กระจายสูตรเลยนะ u u ลบ u v ลบ v u บวก v v u u ขนาด u กำลังสอง v v ขนาด v กำลังสอง u v หรือ v u เท่ากัน 2 ตัวนี้รวมกันกลายเป็นลบ2 u v แทนค่าและนะขนาดของ u ตัวใหญ่กำลังสองก็คือตัวนี้ 1 ส่วนขนาดของ u กำลังสอง ตัวนี้แทนเวกเตอร์ u ตัวใหญ่ละตัวนี้แทนเวกเตอร์ v ตัวเล็กละ ขนาดของเวกเตอร์ v ตัวใหญ่กำลังสองก็เป็นพจน์นี้ 1 ส่วนขนาดของ v ตัวเล็กกำลังสอง u v นะแล้วก็คูณด้วยสเกลา2นะข้างบนนี้ก็กลายเป็นตัวเลขหมดนะ ต่อไปนะ คอลนอของการบวก นะ ตัวนี้ก็ข้างบนก็กลายเป็นขนาด v กำลังสองลบ2 u v ตัวนี้ก็บวกขนาดของ u กำลังสอง สลับ u มาไว้ข้างหน้าแค่นั้นแหละนะ v ไว้ด้านหลัง บรรทัดนี้ก็ลอกมาจากหน้าเมื่อกี้นี่นะ ตัวบนเนี้ยนะก็คือ ขนาดของ u ลบ v กำลังสองนะจัดรูปมาหลายครั้งแล้วในคลิปนี้นะ ถอดรูทสองทั้งสองข้างก็เลยได้ว่าขนาดของเวกเตอร์ u ตัวใหญ่ลบด้วย v ตัวใหญ่เท่ากับ ขนาดของเวกเตอร์ u ตัวเล็กลบ v ตัวเล็กหารด้วยขนาดของ u ขนาดของ v ในทำนองเดียวกันนะขนาดของ u ตัวใหญ่ลบด้วย w ตัวใหญ่ก็ได้เป็น ขนาดของเวกเตอร์ u ตัวเล็กลบ w ตัวเล็กหารด้วยขนาดของมันทั้งสองตัวเนี่ย ขนาดของเวกเตอร์ w ตัวใหญ่ลบด้วยเวกเตอร์ v ตัวใหญ่ก็กลายเป็นขนาดของเวกเตอร์ w ตัวเล็กลบด้วย v ตัวเล็กหารด้วยขนาดของ w แล้วก็ v อสมการสามเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งนะอ้างอสมการสามเหลี่ยมอีกครั้งหนึ่งนี่คือเวกเตอร์2ตัวบวกกัน ขนาดของมันก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับขนาดเวกเตอร์ตัวหน้าบวกด้วยขนาดเวกเตอร์ตัวหลัง w หักล้างกันไปแล้วเหลือ u ลบ v นะแทนค่าเลยนะ u ลบ v แทนค่าบรรทัดนี้ u ลบ w แทนค่าละ w ลบ v แทนค่าละนะ ต่อไปนะเอาตัวเลขขนาดของ u ขนาดของ v ขนาดของ w คูณตลอด นะทางด้านนี้ด้านบนก็เหลือขนาดของ w เห็นไหมพจน์นี้ข้างบนก็ตัวคูณเป็นขนาดของ v พจน์นี้ตัวคูณก็เป็นขนาดของ u นะจัดลำดับตัวเลขให้สอดคล้องคำว่าเรียงอักษรนะ cyclic นะ ขนาดของ u ลบ v คูณขนาด w น้อยกว่าหรือเท่ากับนี่ v นี่ w เห็นไหม ขนาดของ v ลบ w คูณกับขนาดของ u แล้วก็นี่ w นี่ u ก็บวกด้วย ขนาดของ w ลบ u คูณด้วยขนาดของ v เนี่ย อันนี้ก็คืออสมการของ3เวกเตอร์ นะอสมการทั้งคู่มีประโยชน์ใช้งานในเนื้อหาเวกเตอร์นะแล้วก็ อสมการของ3เวกเตอร์นะจะมีประโยชน์ชัดเจนก็คือ ช่วยในการพิสูจน์อสมการปโทเลมี ก็ติดตามในคลิปต่อไปนะจะพิสูจน์ อสมการปโทเลมีโดยใช้ อสมการของ3เวกเตอร์นี้นะเนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ